ในวันนี้เราสองคนจะมาเอาชีวิตรอดในโลกที่เต็มไปด้วยลาวากัน
โอ้โหจริงแบบเนี้ยน่าตื่นเต้นเวอร์โอ้ฉันไม่เคยเจอ
ไม่จริงมั้งไอ้มึงเห็นไหมอะไร
<laughs> โอ้ยมึงอะไรมึงอะไรมึงอะไรจะเป็นยังไงไปดูกันเลย
มึงอะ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  ไม่เห็นตื่นเต้นเลยขอตื่นเต้นได้ปะ
จะเป็นยังไงไปดูกันเลย
อย่าลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากค่ะทุกคน อุ๊ยที่นี่ที่ไหนอะโลกเปลี่ยนเลยอะอุ๊ยเธอมีกล่องด้วยกล่องมีอะไรโอ้ยมีแค่นี้
อุ้ย อุ้ย มีกล่องด้วยจ้า ให้กูแค่นี้กูนึกว่ามีอะไรดีๆให้เฮียใครแม่งเสกว่าหน้า
อืมไม่ เออ
หน้างูชิบหายจะให้กูเยอะกว่านี้แม่งไอเสื้อฟ้าลายลายสลับขาวแม่งให้กูแค่นี้
มึงอยากตายไป ได้เวลาปลูกต้นไม้กันจ้ะ
<laughs>
โอ้ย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 กล่องไหม้ได้ด้วยเหรอวะไม่มึงจัดจัดไป
ว่าจะกูโอ้ วกูต้องรีบปลุก
<laughs> กูต้องกูต้องรีบปลูก <laughs> อ่าแล้วก็รอมันโตนะทุกคนอืม โอ้ระวังกล่องกันดีกว่า
เฮ้ย การเป็นยูทูบเบอร์ก็ลำบากเหมือนกันนะคะทุกคน
จริงค่ะอุ๊ยจะมืดแล้วว่ะสวยจังเลยเนอะบรรยากาศอย่างนี้ โอ้ every time I see you
ต้องติดอยู่กลางลาวากับคุณโง่หนึ่งคน
รอ อ่าไม่น่าเลยจริงๆไม่น่าอยู่กับคนโง่ๆจนๆแบบมึงในเสื้อก็เสื้อกล้ามอ่ะ
แหมอีกคนที่ใส่เสื้อชุดเดิมมาตั้งห้าหกปี
<laughs>
กูเห็นมึงใส่เสื้อนี้มาตั้งแต่โหเริ่มทำช่องอะ
เขาเรียกว่ายูนิคเว้ยบ้านกูมีเสื้อตู้เสื้อผ้าบ้านกูมีเสื้ออย่างเงี้ยร้อยตัวแต่มึงก็ว่าไงเฮ้ยเฮ้ยโตแล้วมึง
เฮ้ย ว้าว ไอ้เหี้ยเดี๋ยวไม่เดี๋ยวไม่เดี๋ยว
เย่เย่กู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 ตัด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 เร็ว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 ลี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 
ก็คือนะคะ mission ของเราก็คือการไปปรับ Ender Dragon นะคะทุกคน
มึงคิดว่ามึงทำได้เลยมึงหาฐานให้ได้คนเธอโลกไว้เที่ยวจะมีฐานให้พวกเราไว้
เราจะมาเจอ Ender Dragon โอ้ยแอปเปิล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 
เฮ้ยแอปเปิ้ล มึงคำถามคือเราได้ไม้มาใช่ไหม แล้วเราจะทำพื้นต่อไปยังไงวะ
เออ
มันก็ไม่หมดดีจัดนะ
มึง มึงมึงครับครับตัวครับแบบเออกูมีวิธีกูมีวิธี
เออเราค่ะแต่ ทำไงทำไงทำไง
แล้วเราก็ต้องต่อไปเลยมึงมึงไม่ต้องกลัวอะไรแล้วมึงก็แบบรอ
อ๋อไม่ต้องกลัวอะไรอ่ะรีบเลยรีบเลยจะไปงานรีบงานรีบ
แล้วมึงก็ต้องแบบว่ารอแบบว่ารอดับไฟอ่ะไอ้เหี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยมึงมึงต้องทำอย่างเงี้ย
เฮ้ยเฮ้ยนั่นของกูของกูกูไม่ของ
มึงเนี่ย โอ้โหเนี่ยเนี่ยเนี่ยมินิเกมเนี่ยมึงดับดับไฟ
มีในเกม โอ้โห กูยอมกูยอมลาออกจากที่นี่อุ้ยมึงไม้กูหายไปเนี่ย
เราต้องกดดันให้ไอ้เหี้ยนี่โต
เอาตัวครับออกก่อน
ระหว่างรอให้มันโตเราก็เราก็ต้องแบบว่าเล่นมินิเกมตบไฟด้วย
ใช่ <laughs> มีในเกมต่อไป
มึงกูเสี่ยงทุกฝีก้าวแม่งทำให้กูตายได้อะ
เออ <laughs> นี่ก็สี่ทุ่มแล้วทุกคนนี่ดูเวลาดูก้อนเมฆสิเอ้ยไม่ใช่ดูก้อนเมฆดูพระดูพระดูพระจันทร์โอ้กูไม่น่าอ่านไปดูเลยของ
ดูก้อนเมฆ คือเราควรมีของอย่างหนึ่งในการเอาชีวิตรอดเว้ย
ก็คือ
ว้าย นั่นก็คือ
นั่นก็คือ
ถังน้ำ
ถังน้ำที่เพลงสล็อต <laughs> อู้มึงเห็นน้องจะตายไหมเนี่ย
สร้างบ่อน้ำให้น้องใช่ไหม มึงมานี่มา
มานี่มาเมียวเมียว
นี่บ้านมึง
<laughs> แมงโคชเป็นบ้านที่เศร้าโคตรอะเออ
ลงไป
เฮ้ยมึงอย่าตีน้องดิไอ้เฮียมึงอย่าตีน้องได้ไหมเนี่ยน้องก็เสียใจอะ
เอาอีเฮียน้องตอมใจตายเลย
มึง
เอามาสร้างน้ำ infinity กันเถอะค่ะ
กูว่ามันเริ่มมันเริ่มออกนอกโลกเลย ทำไมเราทำไมเราแหกกฎทุกอย่างเลยวะ
ไม่มีกฎละมึงเพราะเราสร้างโลกกันเองอ่ะคนดูก็คงไม่มาตัดสินอะไรหรอกมึง ไม่มีกฎละมึงเพราะเราสร้างโลกกันเองอ่ะคนดูก็คงไม่มาตัดสินอะไรหรอกมึง กูว่าคนดูก็คงจะปลงใจตั้งแต่เห็นมึงทำเอาชีวิตร้อยวันโดยการแบบภายในหนึ่งนาทีอยู่
ใครที่ไปดูมากดตัวไอ้ด้านขวาวนเพื่อดูคลิปนั้นได้นะคะทุกคนเป็นพิเศษจริงๆค่ะ
โอ้ยมึงเราเรามาวาง ที เอ็น ที เล่นกันเถอะ
ได้เวลาเนาะได้เวลาของพวกเรา
กูว่าคนดูก็คนดูจับทางได้ถ้ามึงเริ่มวาง ที เอ็น ที เท่ากับจะจบคลิปไอ้เหี้ย คนดูมันเล่นจับทางได้แล้วแบบ
ดูนะนี่จะเป็นคลิปที่สิ้นคิดที่สุดที่เคยเล่นมากันเลยมาจ้ะแทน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 
โอ้แหลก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 
โอ้ยคอมกากอะไร
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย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 นี่มันอะไรเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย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 โอเคทุกคนนะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอใหม่คลิปหน้าทุกคนนะก็อย่าลืมจะกดไลค์ subscribe และกดแชร์กันด้วยนะครับผมจบละ
บาย
กูไม่ให้สร้างกูไม่ให้สร้างกูไม่ให้สร้าง <laughs> กูไม่ให้สร้าง